สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการแนะนำการใช้งานโปรแกรม Obi เป็นโปรแกรมสำหรับกิจกรรมอ่านบันทึกหนังสือให้เป็นเสียงของสำนักหอสมุดเบญญาลัย จะมีขั้นตอนการใช้งานอย่างไรนั้นเชิญรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หนังสือที่ใช้เป็นตัวอย่างนะคะ คือเรื่องกำลังใจกำลังมาเล่มนี้และเมื่อท่านนะคะติดตั้งโปรแกรม Obi เรียบร้อยแล้ว โปรแกรมจะมาอยู่ที่หน้าเดสก์ท็อปของเครื่องคอมพิวเตอร์ของท่านนะคะ แบบนี้เลยค่ะ โปรแกรมตัวนี้เลยนะคะ นกหัวสีเขียวแบบนี้ Obi สี่จุดหก Offline นั่นเองค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็คลิกเข้าไปเลย เมื่อคลิกเข้าไปแล้วหน้าจอจะขึ้นเป็นช่องสี่เหลี่ยมสีขาวแบบนี้นะคะ Welcome to Obi ค่ะ ให้คลิกนะคะช่องแรกด้านบนสุดเลยค่ะ Create a new project คลิกเข้ามาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องสีฟ้าด้านบนให้ใส่เป็นชื่อเรื่องนะคะ หรือว่าชื่อหนังสือที่จะใช้อ่านค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ มาดูที่ภาษาอังกฤษด้านล่างตรงนี้ เราจะให้ชื่อเรื่องที่เราใส่ตรงนี้ไปขึ้นในหน้าถัดไป ให้เราติ๊กถูกแบบนี้เลย ต่อมาค่ะ ไอ ดี ไอ ดี ตรงนี้นะคะก็คือเลขหนังสือ ไอ เอส บี เอ็น ก็เป็นเลขทะเบียนหนังสือ ถ้าเล่มไหนมีให้ใส่ไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเล่มไหนไม่มีเลขนี้ก็ใช้เป็นเลขที่โปรแกรมขึ้นให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เมื่อใส่เลข ไอ เอส บี เอ็น เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูตรง Location ค่ะ Location ตรงนี้นะคะจะเป็น Drive ที่เราจะใช้เก็บงาน ซึ่งโปรแกรม Obi จะเก็บอัตโนมัตินะคะ บันทึกอัตโนมัติไปที่ Drive C ชื่อโฟลเดอร์ก็คือ Obi Project แต่สำหรับท่านใดที่อยากจะบันทึกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบันทึกอยู่หน้า Desktop หรือว่า Drive อื่นๆ ก็สามารถมาแก้ไขได้นะคะ มาเลือกที่ Select ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกในส่วนของ Drive ที่เราจะใช้เก็บงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะในส่วนของโฟลเดอร์ที่ใช้เก็บงานกันดีกว่า ก็จะเป็น Drive C นะคะ Drive C แล้วก็นี่เลยค่ะ Obi Project นะคะ จะเป็นโฟลเดอร์ที่จะสร้างมาอัตโนมัติ และไฟล์เสียงทั้งหมดนะคะ ที่เราได้ทำการอ่านก็จะมาอยู่ในนี้เลยทั้งหมดเลยพอหน้านี้เราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดโอเคนะคะ และระบบจะขึ้นแบบนี้นะคะ Auto Setting ค่ะ เป็นการตั้งค่าเสียงนะคะ จะขึ้นอัตโนมัติแบบนี้เลย ซี ซี หนึ่งศูนย์ศูนย์ และ Mono ก็กดโอเคได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปตั้งอะไรเพิ่มเติมนะคะอ่า มาถึงหน้านี้นะ หน้าตาโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้อันดับแรกก่อนที่เราจะเริ่มอ่านค่ะ เราจะมาสร้าง section กันก่อน section คืออะไรก็คือเจ้า เนี่ยค่ะ เป็นกรอบที่เราจะสร้างรายละเอียดหัวข้อนะคะ หัวข้อแต่ละหน้า วันนี้นะคะจะแนะนำนะคะให้สร้าง section นะคะ รวมทีเดียวเลยเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพรายละเอียดของหนังสือทั้งหมดเลยค่ะอันดับแรกนะคะ เราจะแก้ไข หน้าปกก่อน โดยการแก้ไขตรงนี้นะคะ ให้ท่านกด เอฟ สอง ได้เลยเป็นคีย์ลัด หรือว่าจะคลิกขวาแบบนี้และมาที่คำว่า rename section ก็ได้ เห็นไหมคะ ด้านขวามือนะคะ จะมีคีย์ลัดต่างๆ ท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามความถนัดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาแก้ไข อันดับแรกเราจะตั้งตรงนี้เป็นปกเรื่องนะคะ ปกหนังสือนั่นเอง เสร็จแล้วกด enter ค่ะ ทีนี้เราก็จะสร้าง section ต่อมา เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ หัวด้านบนจะเขียนว่า section กดลงไปเลยค่ะ และเลือกที่ add section นะคะ หรือว่ากด control H ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เป็นปกในนะคะ ก็ให้ดูนะคะตามหนังสือที่ใช้จริงๆเนี่ยว่ามีอะไรบ้างก็ใส่ข้อมูลตามนั้นได้เลยนะคะ อ่า เสร็จแล้ว แล้วก็จะสร้าง section ต่อนะคะ เราก็กดแบบนี้หรือว่ากด control H เพื่อความรวดเร็วก็ได้แบบนี้นะคะ หลังจากปกในมีอะไรอีก แล้วก็ดูหนังสือของเรา คำนำสำนักพิมพ์ อ่า ทีนี้ต่อมามีอะไรอีกนะคะ เราก็ดู คำนำผู้เขียน ต่อมาค่ะ ก็เป็นตัวของสารบัญนั่นเอง ในส่วนของสารบัญนะคะ เนื้อหาต่อจากนี้นะคะ เราจะย่อหน้าเขาหนึ่งครั้ง หลักๆเลยไม่ว่าจะเป็นปกในคำนำสารบัญ เราจะให้เป็นหัวข้อใหญ่ ทีนี้ในส่วนของเนื้อหาตรงสารบัญ เราจะให้เขาเป็นหัวข้อย่อยลงไปนะ ก็คือย่อหน้าหนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ มากดที่ตรงนี้นะคะ section และมาตรงนี้ค่ะ add subsection หรือว่าจะกด control บวก shift บวก h ก็ได้นะคะ แต่ตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้บ่อย เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการย่อหน้าเท่านั้น เช่นแบบนี้นะคะ เราจะต้องการย่อหน้า ถ้าสมมติว่าเราได้ย่อหน้าที่เราต้องการหนึ่งย่อหน้าแล้ว แล้วเราจะสร้าง section ต่อย่อหน้าตรงนี้ ให้เราไปเลือกที่ add section เหมือนเดิมนะคะ ก็คือทำ section ต่อเนื่องลงมานะ สมมติอ่ะเรากดแบบนี้นะคะ เขาจะเป็น section ต่อลงมา ถ้าสมมติว่าเราไปเลือก add subsection เห็นไหมคะ เขาจะย่อหน้าลงมาอีก ฉะนั้นคำว่า add subsection เราจะใช้ในกรณีที่เราต้องการย่อหน้าเท่านั้น ถ้าเราได้ย่อหน้าตามที่เราสร้างแล้วแบบนี้นะคะ ก็ให้เราเลือกที่ add section ปกติเลย ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ชื่อในเนื้อหากันก่อนว่าสารบัญเนี่ยมีเรื่องมีเนื้อหาอะไรบ้าง เราก็กด เอฟ สอง แก้ไขแบบนี้แล้วก็ใส่ชื่อเรื่องชื่อเนื้อหาไปเลยค่ะ ใส่หน้าลงไปด้วยนะคะ อ่า เรียบร้อย เราก็มาใส่ต่อเลย อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ใส่หน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้ว Enter เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นเนื้อหาที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะ เราก็ไปดูด้านหลังหนังสือของเราเนี่ยว่ามีบรรณานุกรมมีอ้างอิงไหม ถ้ามีก็ใส่ด้วย โดยมาคลิกที่สารบัญตรงนี้นะคะ และไปที่ add section เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ add section ให้เป็นเป็นหัวข้อใหญ่ หรือว่า Control H ง่ายๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ add section ลงมาแบบนี้เลย แล้วก็ใส่ข้อมูลลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้ว enter นะคะ แล้วก็สร้างต่อในส่วนของปกหลัง แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอเราสร้าง section เสร็จแล้ว เราก็จะเห็นองค์ประกอบโดยรวมทั้งหมดของหนังสือที่เราจะอ่านนั่นเองค่ะ หลักๆในการสร้าง section นะคะ จะเน้นแค่ย่อหน้า หนึ่ง ครั้งเท่านั้นแบบนี้นะคะ เราจะไม่สร้างย่อหน้าย่อยลงไปอีก เพราะว่ามันจะดูซับซ้อนนะคะ แล้วก็เยอะเกินไป เมื่อสร้าง section เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะถึงช่วงของการอ่านหนังสือค่ะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ Transport Bar ตัวสีแดงด้านล่างแบบนี้นะคะ ในการกดบันทึกเสียงค่ะ ถ้าโปรแกรมยังขึ้นนะคะ เป็นตัวสีแดงแล้วก็มีขีดสีดำคั่นอยู่แบบนี้นะคะ แปลว่ายังใช้ไม่ได้ เวลาที่เราจะบันทึกอะค่ะ ให้เรานะคะไปกดตรง section ที่เราจะบันทึกให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็มากดหนึ่งครั้งนะคะ ตรง Transport Bar ถ้าขึ้น Information แบบนี้กดโอเคไปเลยนะคะ ตัวขีดตรงสีแดงนะคะ จะหายไป แล้วก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อบันทึกเสียงได้เลยค่ะ เมื่อนะคะเพจของเราขึ้นว่า recording แบบนี้แล้วหมายความว่าโปรแกรมกำลังบันทึกเสียงเราอยู่ เราสามารถอ่านนะคะ สามารถพูดไปได้เลยค่ะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วอ่านจบแล้วกด Space Bar หนึ่งครั้ง นี่ก็จะเป็นเสียงของเรา แล้วก็โปรแกรมก็จะแบ่งช่องแบ่งเพจให้เราแบบนี้ ถ้าช่องไหนที่เราไม่ใช้ เรากดให้หัวเขาขึ้นสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็กด delete ปกติได้เลยค่ะ อีกหนึ่งกรณีนะคะ ถ้าเราอยากจะบันทึกเสียงเพิ่มนะคะ สามารถใช้เป็นคีย์ลัดก็ได้นะคะ โดยการกด Control R แบบนี้นะคะ กดพร้อมกันเลย และเพจก็จะขึ้นเป็น recording แบบนี้ก็คือเขาก็บันทึกเสียงเราอยู่ เราก็อ่านได้ปกติเลย อ่านจบแล้วก็กด Space Bar หนึ่งครั้งนะคะ เพจโปรแกรมจะแบ่งให้เราแบบนี้อัตโนมัติ อ่า นี่ก็เป็นนะคะการอ่านหน้าปกหนังสือนะคะ เห็นไหมคะว่าโปรแกรมจะแบ่งช่องเสียงของเราอัตโนมัติ ทีนี้ค่ะ ช่องไหนที่ไม่ใช้นะคะ ให้คลิกให้บนหัวช่องเป็นสีฟ้าแบบนี้และกด delete นะคะ ถ้าสมมติว่าเราพิจารณาดูแล้วว่าช่องอ่ะแบ่งออกยิบย่อยจนเกินไป เราสามารถรวมช่องต่างๆได้นะคะ ให้เป็นช่องเดียวกัน โดยให้ทุกท่านนะคะ คลิกบนหัวให้ขึ้นสีฟ้าแบบนี้และคลิกขวานะคะ และมาที่คำว่า merge page ตรงนี้นี่เห็นไหมคะ merge with next page หรือว่ากด Control M อ่าแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะคะ กดแบบนี้รวมแบบนี้ได้เลย สมมุติว่าในกรณีที่ช่องเสียงเนี่ยเยอะจนเกินไป ยาวจนเกินไปนะคะ ในเมื่อเรารวมเพจได้นะคะ เราก็ตัดเพจได้เช่นเดียวกัน เราก็สามารถแบ่งได้นะคะ โดยนะคะ คลิกให้ช่องให้ขีดสีฟ้าๆมาอยู่ตรงช่องที่เราต้องการจะตัด เสร็จแล้วให้เราคลิกขวา และมาที่นี่เลยนะคะ Split Page นะคะ หรือว่ากด Control Q ก็ได้นะคะ จะอยู่ด้านบน Merge Page เลยอ่าเห็นไหมคะว่าโปรแกรมจะตัดเสียง ตัดช่องเสียงให้แบบนี้เลยค่ะ ก็จะทำให้เรานะคะ แก้ไขเสียงเราได้ง่ายยิ่งขึ้น ตัวอย่างเช่นนะคะ เราอยากแก้ไขช่องว่างของเสียง ก็ให้คลิกขวาที่เพจนั้นๆที่เราต้องการแก้ไข และกดไปที่ Zoom Page หรือจะกดเป็นตัว Z หรือว่าตัว Z แบบนี้นะคะ หนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ ช่องเพจของเราจะขยายแบบนี้ เราสามารถแก้ไขได้เลยนะคะ ก็คือเนี่ยเราสามารถ delete ลบได้เลย หรือว่าจะกดคัดตรงนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะกด delete ที่คีย์บอร์ดก็ได้เหมือนกันแบบนี้ค่ะ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะคะ ก็กด close ออก ต่อมาค่ะ ปกในนะคะ ปกในก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ เราก็มาดูเนื้อหาด้านในหนังสือนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เสร็จแล้วเราคลิกตรงนี้ และกดหนึ่งครั้ง กดโอเค แล้วก็บันทึกเสียงได้เลยค่ะ
Low.
To share to you สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆ เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนสนิท ได้ร่วมเดินบนเส้นทางแห่งความประทับใจไปพร้อมๆกัน เรียบร้อยนะคะ บันทึกเสร็จแล้วเราก็กด Space Bar หนึ่งครั้ง ในการกดฟังนะคะ เราก็กด Space Bar หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเราอยากฟังเนื้อหาทั้งหมด เราก็ให้สีฟ้าตรงช่องด้านนอกและกด Space Bar นะคะ เดี๋ยวลองดู กด Space Bar แบบ นี้นะคะ
To share to you สร้างสรรค์เรื่องราวดีๆเพื่อแบ่ง
แต่ถ้าเราอยากฟังแค่เสียงช่วงใดช่วงหนึ่ง ก็ให้เรานะคะนำคลิกนะคะ ให้ขึ้นช่องสีฟ้าแบบนี้ แล้วก็กดเล่นค่ะ
แห่งความประทับใจไปพร้อมๆกัน
อ่า แบบนี้นะคะ คำนำสำนักพิมพ์นะคะ คำนำผู้เขียนก็บันทึกแบบเดียวกันเลยแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูตรงสารบัญค่ะ ตรงสารบัญจะต้องบันทึกเสียงด้วยไหม เราก็จะต้องอ่านด้วยบันทึกด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สารบัญ แค่นี้เอง อันนี้เพจหน้าไม่ใช้ก็ delete ไปค่ะ เรียบร้อย ทีนี้มาดูในส่วนของรายละเอียดเนื้อหาเนื้อเรื่องกันบ้างค่ะเรานะคะจะต้องสร้างหน้าให้เขาด้วย สร้างยังไงล่ะ ในเมื่อด้านซ้ายมี section แล้วนะคะ ก็สร้างในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือแบบนี้เลยนะคะ ให้คลิกขวาและมาตรงคำว่า add empty page นะคะ หรือว่ากด Control บวก Shift บวก B แบบนี้ก็ได้ กดเข้ามาเลย เห็นไหมคะ เขาจะเขียนว่า set page number page number เขาจะขึ้นให้อัตโนมัติก็คือหน้าที่หนึ่ง ทีนี้บทแรกของเรานะคะ เริ่มที่หน้าสิบ เราก็ใส่ว่าหน้าสิบ แล้วกดโอเคค่ะ เห็นไหมคะ โปรแกรมขึ้นแล้วนะคะ เพจสิบก็คือหน้าที่สิบค่ะ ทำไมเราถึงสร้างแบบนี้ล่ะ เพราะว่าเราจะได้แยกหน้าของหนังสือได้อย่างชัดเจน หน้าสิบเราก็จะได้อ่านข้อมูลเนื้อหาเฉพาะของหน้าสิบ ต่อไปหน้าสิบเอ็ดเราก็สร้างเพิ่ม เห็นไหมคะ เขาก็จะรันให้เราปกติเลย page number สิบเอ็ด ต่อเนื่องไปเลยแบบนี้นะคะ หน้าที่สิบเอ็ดเราก็อ่านเนื้อหาเฉพาะของหน้าที่สิบเอ็ดถ้าเป็นหน้าที่สิบสองอ่ะเราก็สร้างเพิ่มเลย Control บวก Shift บวก B แบบนี้เห็นไหมคะ ก็จะเป็นหน้าที่สิบสองกด Enter ได้เลย เวลาที่เรานะคะมาอ่านต่อสมมุติว่าในหนึ่งวันเราอ่านไม่จบ และเราจะมาอ่านเนื้อหาต่อ เวลาเราเปิดมานะคะ เราก็จะเห็นแต่ละหน้าชัดเจนเลยว่าเราอ่านถึงหน้าไหนแล้ว จะอ่านหน้าที่สิบเป็นตัวอย่าง ตรงนี้นะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็กด No ไปเลยนะคะ หน้าที่สิบ หนึ่ง บทเรียนจากชีวิตจริง สิ่งที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันทุกวัน ทุกสิ่งที่ดำเนินไปเป็นอย่างธรรมชาติของมัน ล้วนให้บทเรียนดีๆกับชีวิต เพียงแต่ด้วยการใช้ชีวิตที่ต้องเร่งรีบ เลยทำให้เราชอบมักมองข้ามสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไป เรียบร้อยแล้ว ในส่วนแต่ละหน้านะคะ จะไม่ได้แบ่งเป็นช่องเป็นเพจให้เราอัตโนมัติเหมือนหน้าปกกับปกในแบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะเราสร้างหน้าให้เขาแต่ละหน้าอยู่แล้วนะคะ เนื้อหาในหน้าสิบก็จะอยู่ในหน้าสิบแบบนี้เลย จะไม่ไปยุ่งกับหน้าอื่นๆ พอเรามาเปิดเห็นไหมคะ เราก็จะรู้เลยว่าเราอ่านถึงหน้าไหนแล้วแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำเสียงที่อ่านเนี่ยค่ะ สามารถใช้น้ำเสียงได้ตามหนังสือนะคะ ตามชนิดตามหมวดหมู่ที่เราอ่านเลย ถ้าเราอ่านหนังสืออ่านเสริมทั่วไปนะคะ หนังสือนิทานนิยาย เราก็ใช้โทนเสียงให้เหมาะสมกับเนื้อหาทีนี้หน้าที่สิบเอ็ดนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็คลิกไปที่เพจสิบเอ็ดแบบนี้ และก็อ่านหน้าที่สิบเอ็ด ห้ามปากใครไม่ได้ ก็ต้องห้ามใจ ไม่ไปสนใจมากก็พอ อ่า เห็นไหมคะ เนื้อหาก็จะอยู่ในเฉพาะหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ก็สร้างเพจไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงหน้ายี่สิบห้านะคะ ถึงหน้ายี่สิบห้าแล้วก็มาเริ่มที่หน้ายี่สิบหกแบบนี้ สมมติว่าอ่านถึงหน้ายี่สิบห้าแล้วนะคะ จะขึ้นหน้ายี่สิบหก ก็มาสร้างเป็น add empty page แบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่หน้ายี่สิบหก กดโอเค เห็นไหมคะ เพจก็จะเริ่มที่หน้ายี่สิบหก หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะรันให้เราเรื่อยๆเลยเป็นหน้ายี่สิบเจ็ดแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ เราก็อ่านแต่ละหน้าไปได้เลยนะคะ เวลาที่นำมาตัดต่อแก้ไขในภายหลังก็จะง่ายด้วยค่ะ ทีนี้ค่ะมาจนถึงปกหลัง ปกหลังอ่านอย่างไร ปกติแล้วปกหลังก็อาจจะเป็นเนื้อหาย่อของเรื่องทั้งหมดนะคะ หรือว่าเป็นการสปอยนะคะ เชื้อเชิญให้อ่าน มาส่วนของปกหลังนะคะ เราก็เหมือนกับปกนอกปกในเลยค่ะ เราไม่ต้องสร้างหน้าให้เขานะคะ เพราะว่าเขาไม่มีหน้า เราก็บันทึกเสียงได้เลยค่ะ กดโนไปเลยเรื่องร้ายกำลังไป เรื่องดีกำลังมา กำลังกายกำลังล้ากำลังมากำลังใจ เสร็จเรียบร้อยแล้วปกหลังของเรา เพจไหนที่ไม่ใช้ก็ delete ออกไปค่ะ แบบนี้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ค่ะเมื่อเราเนี่ยอ่านจนใกล้จะจบเรื่องแล้วนะคะ หรือยังอ่านอยู่แต่เราอยากดูเวลา เราจะดูเวลาตรงไหนนะคะ ว่าเราเนี่ยอ่านได้เท่าไหร่แล้ว มาตรงนี้นะคะ ตรงคำว่า view ค่ะ มาตรง view นะคะ เพื่อดูเวลาคลิกเข้าไปค่ะ อ่ะคลิกเข้ามาแล้วมาล่างสุดเลยนะคะ ตรง Project Property เห็นไหมคะ เขาจะขึ้นเวลาบอกเลยค่ะ จะขึ้นชื่อเรื่องนะคะ และเวลาที่เราอ่านไปว่ากี่นาทีกี่วินาที ในระหว่างนะคะที่กำลังอ่านหนังสืออยู่ก็อยากให้ทุกท่านนะคะ กด Save File Save Project เป็นระยะป้องกันเวลามีเหตุฉุกเฉินนะคะ เช่นไฟดับหรือเครื่องอาจจะขัดข้อง ก็อยากให้กด Save File เอาไว้นะคะไม่ต้องเลือก Save Project As นะคะ เพราะว่าเราได้เลือก Drive ที่เราจะใช้เก็บงานตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นให้กด Save Project ไปได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะ เมื่ออ่านจบเรียบร้อยแล้ว และต้องการจะส่งไฟล์เสียงนี้นะคะ มาที่สำนักหอสมุดเบญญาลัยก็มาที่ Drive C ค่ะ เพราะว่างานจะอยู่ใน Drive C นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย และมาที่โฟลเดอร์ที่เขียนว่า Obi Project แบบนี้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นโปรเจกต์ที่ได้สร้างเอาไว้ค่ะ เราก็หาเรื่องที่เราอ่านไว้ก็คือเรื่องนี้ค่ะกำลังใจกำลังมานะคะ ลองเปิดเข้าไปดูก็ได้นะ ด้านในก็จะมีเป็นตัวไฟล์ย่อยแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Backup Data และก็ตัว Project Obi นะคะที่เราได้สร้างเอาไว้ ทีนี้ในการส่งไฟล์มานะคะ ให้ท่านเนี่ยซิปไฟล์ก่อน โดยซิปทั้งโฟลเดอร์มาเลยนะคะ ยกมาทั้งโฟลเดอร์เลย คลิกขวาแบบนี้นะคะ เครื่องไหนนะคะที่มี เซเว่น zip แบบนี้ก็เลือกได้เลย แล้วก็มาที่เพิ่มเข้าเอกสารนะคะ หรือว่าแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะเขาจะมีให้เลือกอยู่แล้วนะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการบีบอัดเป็นแบบไหนนะคะ แต่ท่านที่ยังอาจซิปไม่เป็นนะคะ ก็มาที่เพิ่มเข้าเอกสารแบบนี้ก็ได้นะคะ ท่านจะได้เห็นหน้าตาโดยรวมด้วยว่าเป็นแบบนี้ รูปแบบการบีบอัดที่ต้องการ ก็สามารถคลิกเข้ามาเลือกนะคะ ด้านในนี้ก็ได้ เราก็เลือกเป็นซิปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจกำลังมา .zip เสร็จแล้วก็ไม่ต้องเลือกอะไรอีก ก็กดตกลงได้เลยนะคะ หรือจะมาที่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นตัวซิปนะคะ อีกชนิดหนึ่งก็กดเลือกไปแบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะตรงนี้ค่ะ ให้มากดเลือกนามสกุลที่เราจะซิปได้เลย เราก็เลือกตัวซิปตัวนี้นะคะ เพราะว่านามสกุล .zip นะคะ หลายๆท่านก็คงคุ้นหน้าคุ้นตาไปแล้ว ก็จะถูกใช้งานบ่อยๆ เมื่อคลิกเลือกแล้วนะคะ ก็กดโอเคได้เลยสำหรับท่านใดนะคะที่ไม่อยากเลือกนามสกุล ไม่อยากเข้าไปตั้งค่าให้ยุ่งยาก ก็สามารถมาซิปไฟล์ที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ Add to ก็จะเป็นชื่อเรื่องนะคะกำลังใจกำลังมาหรือว่าชื่อเรื่องที่เราอ่านนั่นแหละ dot rar นะคะ rar แบบนี้นะคะ ปกติเราก็จะเลือกเป็นเครื่องเคมี เซเว่น zip นะคะ แบบนี้เราก็เลือกได้ หรือเครื่องเคมี add to archive นะคะ แบบนี้ก็เลือกได้เหมือนกัน หรืออีกแบบหนึ่งนะคะ ก็เลือกตรงนี้เลย add to add to rar นั่นเอง เมื่อกดไปแล้วแบบนี้โปรแกรมก็จะซิปให้แบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ สามารถแตกไฟล์นะคะ ได้เหมือนเหมือนกันเลยค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่านเลยนะคะ อยากจะใช้การซิปไฟล์แบบไหน ก็เลือกตามความถนัดได้เลยค่ะ ส่งมาที่อีเมล ฝ่ายผลิตและบริการสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศของสำนักหอสมุดเบญญาลัยนะคะ เพียงเท่านี้เองค่ะ การซิปไฟล์ก็ง่ายมากๆเลย เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ไฟล์แล้วนะคะ ก็จะมาแตกไฟล์เอาเองนะคะ เมื่อแตกไฟล์ออกมาแล้วค่ะ ก็จะเป็นโปรแกรมพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นวิธีการใช้งานโปรแกรมอ่าน DAISY เป็นกิจกรรมอ่านบันทึกหนังสือให้เป็นเสียงของสำนักหอสมุดเบญญาลัย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ